วงคาราบาวสะเทือนใจ พี่เล็กเผยแฟนคลับขอดูคาราบาวครั้งสุดท้ายก่อนจะมองไม่เห็นตลอดกาลไม่มีใครไม่รู้จักวงชื่อดังในตำนานอย่างคาราบาวถือว่าเป็นวงดนตรีในตำนานจริงๆจนถึงปัจจุบันยังมีคนชื่นชอบอย่างมากมายไม่ว่าจะมีคอนเสิร์ตที่ไหนแฟนๆก็เต็มหน้าเวทีส่งกำลังใจให้พี่ๆวงคาราบาวล่าสุดทางวงคาราบาวได้ออกรายการชื่อดังรายการหนึ่งเพื่อมาอัปเดตชีวิตหลังไม่ได้เห็นอยู่หน้าจอนานมากๆพี่แอดพี่เล็กพี่เทียรี่ยังนำทีมหยิบเอาเทปคาสเซ็ตหายากตั้งแต่อัลบั้มแรกมาให้ได้ดูกันและอัลบั้มที่สร้างตำนานยอดขายทะลุห้าล้านตลับเพลงฮิตมากมายสาวกเพื่อชีวิตมีอยู่ทั่วทั้งประเทศทำเอาแฟนคลับที่ยังชื่นชอบในเสียงเพลงพี่เล็กยังเผยว่าของผมมีอยู่เรื่องหนึ่งผมชอบเขียนเฟซไงคนเข้ามาเม้นเดี๋ยวจะเดินทางจากต่างจังหวัดเข้ามาผ่าตานะเสร็จแล้วจะดูคาราบาวเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่ตาจะมองไม่เห็นผมตกใจมากเลยเราทั้งปลื้มทั้งสะเทือนใจในคราเดียวผสมกันเลยเขาสู้ขอเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้ดูคาราบาวตัวเป็นๆเราควรจะซ้อมให้หนักเลยนะเทียรี่พวกเราน่ะขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิวส์ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ